สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ทำการขันดอกออกนะครับ ทำสีตู้ครับ ตู้ Order8 นะครับกำลังขันหูออกครับ แล้วก็กำลังลอกสีนะครับ ส่วนอเมเจอร์เฮ็ดแล้วนะครับ อเมเจอร์ทำเสร็จแล้ว ปรับปรุงครับ ถอดออกได้เครื่องนึงแล้วครับ หูจับเขาก็ถอดออกนะครับ ตัวนี้เป็นดอกลำโพงครับ GIP ครับ 21 นิ้วครับ 21 นิ้วนะครับ GPA 2125 นะครับ กำลังทำการครับ ปรับปรุง ตู้ออเดอร์ครับกำลังลอกสีครับ เขาจะลอกเฉพาะทั้งข้างกับข้างบนนะครับ ข้างหลังเขาจะพ่นทับเลย กะมีคัดเนี่ยครับ โป้เนี่ยบางใบครับกำลังลอกสีใส่น้ำยาลอกสีครับ น้ำยาลอกสียี่ห้อเบเยอร์ครับกำลังลอกกำลังทำการครับ เทลงมันก็จะพองเลยนะครับ พองแล้วก็เฮาลอกได้เลยครับเฮาท่าแล้วก็ปล่อยให้มันพองครับก็ขูดออกได้เลยครับ เบเยอร์นี่ครับตามนี้เลยครับ เบอร์ 9119 น้ำยาลอกครับก็จะประมาณนี้นะครับ ลอกเสร็จแล้วก็จะโป้แล้วก็ทำสีนะครับ แล้วก็ขันดอกใส่เป็นอันเสร็จสิ้นครับก็เหลือสีตะเกียงหน้านำนะครับ สีตะเกียงหน้าเอามีเจอสีตะเกียงหน้าออเดอร์ ก็จะเฮ็ดเป็นสีเดียวกันเลยครับบ้านที่นี่ประมาณนี้นะครับ